สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย ตอนนี้นั้นผมก็อยู่ใน อ่า ที่ที่หนึ่งที่ผมไม่รู้ ซึ่งผมมี เอ่อ ขอไปนะครับ อึ๊บ เขาไม่ได้ อุ๊ย อ้าว เปิดมาก็ อุ๊ย อุ๊ อุ๊ย อะไรอะ อุ๊ย ไม่กล้าไป ตอนนี้ผมเล่นคนเดียวนะครับ ไม่ อุ๊ย Slender Man โอ้โห ตัวขาวเลย ขาวโจ๊ะเลย พี่ขาว ไม่มีใครรอดนะครับ ก็แง่แหละครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่คนเดียวนะครับ four three two one ตัวอะไร คือตัวอะไรต่อไป บอกหน่อย โอ้ยไม่บอกอ่ะ โอ้โห เลดอนเฟส มันจะสู้ยังไงอ่ะ อุ้ย บอสเหรอเนี่ย อุ้ย ฟ้าผ่า อุ้ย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  จุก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  อุ้ย เลื่อ เลื่อย เลื่อยไล่หลัง ไม่ อุ้ย เลื่อย เลื่อย อย่า อย่า อุ้ย น้องผีเร็วๆ ตามมา อุ้ย เลื่อย มันไล่หลังมา ยังไง อู้ อุ้ย ตกใจหมด มา ผมรอดนะครับ อยู่คนเดียวเลย โอ้ย อุ้ย ตัวสั่นเลยอ่ะ อุ้ย อะไร ตัวต่อไปอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ ตื้อตื้อเฮ้ย เฮ้ย เทเลทับบี้ โอ้ย อุ้ย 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 ผี อุ้ย อุ้ย วิ่งไม่ได้ อู้หูย สเลนดี้เทเลทับบี้ เทเลทับบี้ มันก็มา โอ้โหย ไม่เอาเราไม่เข้าละ อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเสียงฟ้าผ่าประตูเอ้ย นะครับ ซื้ออะไรดีนะ อ่า เอาสปีดกับไอ้นี่ เอานี้ ไม่ได้อ่ะ ต้องเก็บ point เออ
Five, four, three, two, one.
อุ้ย ทำไมเสียงเพลงมันบรรเลงอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อุ้ยเฟรดดี้คูเกอร์ เฟรดดี้คูเกอร์ อุ้ย อุ้ยเฟรดดี้คูเกอร์ อุ้ย นี่มัน อุ้ย Nightmare on the Elm Street โอ้โห โอ้โห เลือดนองหัวเลย โอ้โห โอ้ย เลือดนองหุย ยังไม่เลิกอีกนี่แหละสู้ตัวต่อตัวเลยสู้ตัวต่อตัว อุ้ย อุ้ยเลือดนอง โอ้ย โอ้โห เสียงเพลงคลาสสิกก็มาเว้ย
Four, three,
two one อะไร เฮ้ย Area ห้าสิบเอ็ดเหรอ ใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย The Lake อุ้ย ศูนย์กักกันโอ้ หนีตายแล้วเอือ ใครมันจะรอด มันต้องมี Speed Cola ไว้แล้ว ไม่ได้อ่ะ นี่ปะ Killer and More มีอ่า โอ้ยมองไม่เห็น อันนี้ Granny Jeff Killer Jason เอเดเล็กอ่า Hello Neighbor อะไรอ่ะ ตัวไม่รู้ อันนี้พิกกี้ อันนี้ อ่า อันนี้ไม่รู้ อันนี้อิดนะ อันนั้นเบนดี้ อันนี้ชักกี้ อ่า
Five,
สเลนเดียนา
three,
อ่า อันนี้ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ อ่า เดโมกอร์กอนนะ โอ้ย โอ้ย ตกใจแบบ ตกแบบตกอกตกใจเลยอ่ะ โอ้ย Moonwalk Potion มีไว้เพื่อ นี่ไม่ใช่ไมเคิลแจ็คสันนะ อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้เลโก้ ฆาตกรเลโก้ ว้าว มันจะหนียังไง มันจะหนียังไงเลโก้ อุ้ยฆาตกรเลโก้ มันจะหนียังไง จุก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  จุกจุกจุกอุ้ย แป๊บนึงทุกคน
เบาๆหน่อย
โอเค ยังรอดอยู่ อุ้ยยังรอด
Four, three, two,
อุ้ย
one.
เอาละเราอยู่นี่นี่อะไรอะ อะไรอีกอะ อ่ะอันนี้อะไรอีกอะ นี่อะไร อุ้ย ตกใจหมดเลย โอ้เพลงมาซะ เท่อย่างกับ จี ที เอ เนี่ยมันตามมาอยู่ตรงนี้ เอ้าเพื่อนมาแล้วเหรอ เอ้ามันอยู่นี่นี่ว่ะ ไม่น่าทำไมถึง โอ้โห ไม่ เพื่อนตาย สู้มันได้ไหมโอ้ไม่ได้ สู้มันไม่ได้ โอเค ยังดีที่เพื่อนมา จอยกรุ๊ปสปีดโค้ด โอ้ย จมเรียที่เด็ก เพื่อนเร็วๆเพื่อนมาเหอะ เฮ้ย อุ้ยไอเทเลทับบี้ ตามไม่เลิก อ้า เออ เออ ฟ้าผ่าไอ ไอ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 เทเลทับบี้นี่ โอ้ฟ้าผ่าใส่โอ้ยแล้วประกายอะไรเนี่ย คลาสสิกซอสกับอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เออเราแอบหลังนี้ได้เออ อุ้ย เฮ้ยโดนเหรอ อ๋อ อ๋อคือมือคือตัวมันเอื้อมถึงนิดนึงอ๋อ อ้าว เพื่อนออกเลยไม่นะ เอ้ยคราวนี้ต้องจบคลิปแล้วล่ะ อ่าแต่อะไรเนี่ย เฮ้ยเกมโซนิกนี่ เออเอ้ยกล้องมาได้ไงอ่ะ อุ้ย อ้า อ้า เอ้เอานี่ไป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  เอานี่ไปเลยเอานี่ไปเลยเอานี่ไปเลย เกมเอ้ยเกม เกมเอ้ยเกมเอ้ย เอ๊ะ บายบายล่ะ นานแล้วล่ะที่เล่น